ครับ สวัสดีครับ กลับเข้าสู่ห้องการเมืองนะครับ ต่างคนต่างผิด ต่างคนต่างคิดนะครับ สนใจก็เข้ามาในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือห้องนี้ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค QR code ตัวนี้เลยนะครับ ก็ หัวข้อว่าไงดี หัวข้อที่ตอนนี้นะครับกำลังเป็นกระแสคือเรื่องของม็อบนะฮะ เรื่องของม็อบนักศึกษานะฮะ ผมเรียกม็อบอนุบาลนะครับ ม็อบเด็กอนุบาล ก็เรียกว่ามือใหม่นะฮะ ฝึกๆกันไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ กลุ่มผู้ใหญ่นะ ยังไงก็ดู เป็นแบบม็อบเด็กๆอ่ะ ส่วนเด็กก็รู้สึกว่า เขาคือนะฮะซุปเปอร์จิ๋วอะไรประมาณนี้หรือว่าเขาคือพลังบริสุทธิ์นะ โอ้โห บริสุทธิ์แต่ไร้เดียงสานะครับ กะเป็นเครื่องมือหรือเปล่านะ แล้วก็ จึงเอามาเป็นประเด็นเล่าคุยกันเล็กน้อยนะครับ ที่เข้าใจตอนนี้คือมันกำลังลามกันนะ ลามเพื่อที่จะให้หลายๆจังหวัดนะครับ ให้นักศึกษาออกมา ก็จัดไปครับ มันก็คงจะว่างแล้วมั้งครับ มันอาจจะถูกเก็บกดหรืออัดอั้นมานานไม่ได้ออกจากบ้านหรือไม่มีกิจกรรมทำไม่ได้ไปผับไปบาร์ นะ ถูกกดดันช่วงพรก.มาเยอะแล้วก็ โควิดนะครับ ก็ไม่ต้องทิ้งระยะห่างกันแล้วล่ะครับ ไม่จำเป็น อันนี้ผมก็เห็นด้วย ก็แออัดกันประชุมกันประท้วงกันนะครับ เต็มที่นะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้พิสูจน์ว่า ในประเทศนะครับ ไม่มีโควิดแล้วนะครับ ไอ้เรื่องระยะห่างอ่ะ เอาแล้วแต่ ประชาชนจะพอใจดีกว่านะฮะ ยังไงก็จะได้ลดเรื่องของการทิ้งระยะห่างบ้างจัดระเบียบของร้านอาหารบ้าง หรือผับบาร์จะได้เปิดสักทีทุกคนจะได้ทำงานหรือเปิดธุรกิจทำการค้าขายได้อย่างปกตินะครับแต่ไอตัวที่บังหน้าหรือใส่หน้ากากนี่ผมว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าแฟชั่นสวยนะครับ ส่วนใครอยากจะปิดหน้าปิดตาปิดหน้ากากกันควันกันฝุ่นกันละออง ผมก็ถือว่าใส่หน้ากากก็ยังถือว่า เข้าท่าอยู่นะฮะ ถือว่าเป็นแฟชั่นอยากให้ยาวๆไป เพราะช่วงนี้กำลังฮิตโควิดไง นะฮะ โควิดลืมไม่ได้เรื่องที่จะต้องมีการใส่ หน้ากากนะครับ หรือหน้ากากผ้าอนามัยผ้านะฮะ เพื่อจะได้ อะไรล่ะ ป้องกัน เรียกว่าไงดี บางทีปากมันเหม็นเนาะใช่หรือว่าคนอื่นอาจจะพูดมาอาจจะมีน้ำลายถ้าไม่มีน้ำลายก็ มีกลิ่นสาบจักแร้กลิ่นเตากลิ่นคนอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ๆถอดๆกันนะครับถือว่าก็โอเคนะเป็นการรักษาสุขภาพอย่างหนึ่งด้วยนะเรื่องของควัน ยุคก่อนไม่ใช่ยุคก่อนดิช่วงต้นๆเมื่อก่อนมันฮิตมากเพราะมันมีกระแสของ PM 2.5 เข้ามาช่วยด้วยไงทุกคนจึงจำเป็นต้องใช้แล้วก็หามาใส่จนมันขาดตลาดนั่นแหละนะครับโอเคสุดท้ายก็เบาบางลงตรงที่ ใช้หน้ากากผ้าเฉยๆได้นะครับ ถือว่าดีนะฮะแต่ เรื่องระยะห่างหรืออะไรเนี่ยให้มันลดน้อยลงแล้วก็ให้มันเป็นพรบควบคุม รอบนอกดีกว่านะฮะพูดง่ายๆคือเรียกว่า มีทหารมีอะไรป้องกันเพื่อไม่ให้พวกเหล่าโทจันเข้ามาถูกไหม คนในประเทศจะต้องอยู่กันอย่างมีความสุขทำงานค้าขายกันอย่างปกติสุขถูกไหมครับ นะแล้วก็ปล่อยคลายล็อกอะไรให้มันนี่ซะโรงเรียนก็เปิดตามปกติซะอย่าไปห้ามเขา นะหมดเวลาแล้วนะฮะเพราะเวลาก็จะหมดแล้วจะเข้าเดือนใหม่แล้วไอ้ที่พิสูจน์มาเนี่ย เรียนกันวันเว้นวันบ้างหรือเรียนออนไลน์บ้างอะไรเนี่ยมันเริ่มไร้สาระแล้วนะครับไอ้เริ่มไร้สาระคำว่าไร้สาระหมายความว่า กลัวกลัวจริงนะแต่ผ่านมา1 เดือนแล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะหลังจากที่ ทิ้งระยะห่างบ้างนั่งโต๊ะห่างกันบ้างห้ามเด็กเล่นด้วยกันบ้างก็เลิกได้ละถูกไหม นั่นแหละให้กลับมาเป็นสาระบ้างนะฮะเอาเข้าเรื่องกันหน่อยดีกว่าครับพอดีผมเปิดหัวข้อไว้นะครับ ซึ่ง แจ้งข่าวนิดหนึ่งนะจะถือว่ายินดีด้วยก็น่ายินดีนะครับเพราะว่า ศาลยกฟ้องหลายเรื่องเลยนะสำหรับยิ่งลักษณ์นะครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะ ความผิดหรือความเจตนาเขาเรียกว่าไงดีบางทีมันเป็นเรื่องของความสะเพร่านะฮะนะหรือบกพร่องในหน้าที่นั่นแหละนะฮะก็อาจจะต้องมีการลงโทษกันบ้างนั่นแหละครับแต่จะยกฟ้องหรืออะไร ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ยังไงจงเข้าใจคำว่าสลิ่มด้วยนะ ผมไม่อยากให้ใช้นะครับเพราะว่า ไม่ต้องการให้มีการแยกสีผิวนะเพราะไอ้เรื่องล่าสุดอะ นักศึกษาลามปามไปถึงอธิบดีบ้างนะถึงผอ.เผลอๆก็นี่แหละไปถึงแม่ถึงพ่อมันนั่นแหละ มันโง่หรือเปล่านะครับคือเด็กมันยังไม่โตนะ ก็อย่างนี้แหละเอา ผมก็เลยตีประเด็นไปเลยอะว่าไหนๆก็จะม็อบแล้วนะผมเองก็ประเภทแบบตามใจคนน่ะ นะฮะบางก็คือพูดตรงๆบางทีผมอยากให้ ธนาธรเป็นนายกอีกซ้ำนะครับอยากดูว่าฝีมือมันจะแค่ไหนนะเพราะไอ้ทำงานเล็กๆมันยังไม่รอดเลย นะครับ ทำไม่ดีจะถูกด่าเอานะฮะ ถูกดึงลงถูกประณามเอานะฮะ ทำหลายๆโปรเจกต์นะครับ คิดและอวดว่า เนี่ยจะทำอย่างนี้แหละ work ทำอย่างนั้นแหละ work ครับคิดเก่งครับแต่ขาดวุฒิภาวะขาดประสบการณ์บางอย่างอยู่นะ ทำอะไรไม่ค่อย จะนี่นะเพราะว่า วิสัยทัศน์ยังไม่รอบมุมรอบมิติไง นะลองไปฟังคลิปเก่าดูนะครับล่าสุดเลยนะครับ อ่ะ จัดให้เขาไปสร้างนะว่าคิดว่าควรให้ใครเป็นนายกนะถ้ายุบสภา โอเคไหม นะครับมันอาจจะลามปามไหมลามไปถึงแบบเกิดความเดือดร้อนมากไหมนะฮะซึ่งผมเห็นหลายๆสมัยมาแล้วที่ ถ้ามันไม่หนักกันจริงไม่ถึง ขั้นต้อง ใช้ทหารปราบอะนะ จนถึงขั้นวิกฤตเครียดจริงๆถึงจะยุบอะมันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องได้ตีกันอะสุดท้ายมันคือ มันต้องมีการหาเรื่องให้เกิดการนองเลือดอะเกิด การทะเลาะวิวาทกันนะครับเพราะฝ่ายม็อบก็อ้างตนว่า อะไรล่ะ ม็อบอย่างสันติบ้างม็อบอย่างถูกต้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับทางฝ่ายรัฐ ยังไงมันก็เสียทั้งขึ้นทั้งร่องเลยครับนะ แต่ก็ สุดท้ายก็ทนไม่ไหวก็ออกมาตีมายำนะฮะ กระสุนยางบ้าง ควัน อะไรล่ะ นะฮะแก๊สน้ำตาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นมาตรฐานที่ทั่วประเทศเขาทำกันอยู่แล้วนะฮะ แต่ความเดือดร้อนความเกลียดชังของประชาชนหรือของนักศึกษาก็เกิดแต่ถามว่าผิดไหมเอ้าต่างฝ่ายต่างผิดไงครับ นะมันก็เล่นกันตามกฎนี่แหละนะ คุณดื้อมากอ่ะ พ่อแม่ก็มีสิทธิ์ตีแหละครับ นะครับ แต่ผมอยากเห็นอะไรรู้ป่ะฮะอยากเห็นว่าคุณอยากได้ผมก็อยู่นานแล้วผมออกให้เลยง่ายๆเขาก็เฮนี่ฮะไม่เป็นไร เพราะ <laughs> ว่า บางทีมันต้องเป็นแบบเอ้าง่ายๆอย่างนี้กันเหรออย่างเงี้ย นะเอ้า ก็นั่งมานานแล้วนะแล้วไม่อยากเห็นอะไรที่มัน รุนแรงอะไรที่มันนะยอมเด็กบ้าง ถูกไหมดีไหมแล้วมันไม่เคยมีไงสร้างเป็นประวัติศาสตร์เลย นะครับ <laughs> ว่า อ่ะพออยากได้แล้วเหรออ๋อเห็นกันขึ้นมาทั่วประเทศประชาชนก็ไม่เท่าไหร่หรอก อยากเลือกใหม่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวยุบให้แล้วลองดูนะผมจะพยายามกลับเข้ามาใหม่ให้ได้ ดูว่าเสียงประชาชนยังศรัทธาผมไหมแล้วคุณจะยอมรับไหมถ้าคุณยอมรับตรงจุดนี้ผมก็จะยุบสภาแล้วออกให้ถ้านักศึกษาโอเคเรื่องนี้ก็จบได้ง่ายครับ ถูกไหม ต้องวินวินกันหน่อยแฟร์กันหน่อยและใจกว้างกันหน่อย ใจกว้างทั้งสองฝ่ายด้วยตกลงกันเลย นายกก็บอกผมจะยุบสภาให้แต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่งนะถ้ามีการเลือกตั้งใหม่นะคุณจะยอมรับ ในคำของประชาชนไหมเพราะผมไม่ชอบผมเองคนพูดนี่ก็ไม่ชอบที่จะให้เล่นนอกเกม โอเคไหม คุณจะด่าก็ได้ว่าเป็นสลิมเป็นลอดช่องเป็นสาคู ใช่แต่คุณต้องยอมรับเสียงส่วนใหญ่ นั่นคือประชาธิปไตย โอเคไหมแล้วไม่ต้องมาม็อบให้มันบ้าบอไร้สาระอีก ถูกไหมฮะ ถ้าอย่างนี้ถ้าผมเป็นนายกจริงผมมีข้อตกลงเสร็จปุ๊บเล่นตามเกม มา ผมออก แล้วผมมีสิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหม ผมเลือกตั้งนะ ห้ามผมไม่ได้นะ ใครอยากเลือกตั้งใครอยากเป็นนายกใครอยากเป็นหัวหน้าพรรคก็ใช้สิทธิ์ตามที่ชอบได้ใช่ไหมจัดไป นะอย่าให้ต้องได้เฟี้ยงโพเดียมนะ ถูกไหม นะครับให้มันดูกันว่าใครจะแหกไม่แหกยังไง นะครับ เอาเสียงประชาชนว่า คือถ้าส่วนตัวตอนนี้ผมตีประเด็นไปที่ใครเป็นนายก นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เห็นเลยว่าใครจะเป็นนายกดี และอีกอย่างผมก็เบื่อคนเก่าแล้วด้วยนะฮะ ขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เกลียดนะ แล้วก็ ไม่ได้ว่า คือบางทีเนี่ย มันมีการ เรียกว่าไงดีสานต่ออำนาจมานะฮะถึงแม้จะไม่ใช้อำนาจ แบบเผด็จการแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า ภาพลักษณ์มันเป็นอะ แต่ถามว่าผมเกลียดไหมไม่เกลียดนะ เพราะผมโตพอที่จะมีวุฒิภาวะพอที่มองออกแล้วว่า แบบนี้ทำและเข้ากรอบและเล่นตามเกมไง นะครับ แต่ว่าอาจจะอยู่นานแล้วแล้วก็ควรจะเปลี่ยนให้คนอื่นลองบริหารกันบ้างนะพักผ่อนเสร็จหรืออะไรเสร็จทิ้งระยะไว้บ้าง แล้วกลับมานะฮะก็เป็นฮีโร่ได้อีก นะครับ ถูกไหมฮะจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้น นะครับเอาอย่างนี้ คุณเชื่อไหมคนที่ติดคุกอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะดีจะเลวซะทุกคน คนที่ติดคุกก็เป็นหัวหน้าเป็นนายคนได้ถูกไหม ก็นั่นแหละ นะครับคนที่ทำผิดใช่ว่า จะ ยืนในสังคมไม่ได้เลยนะฮะและจะไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีเลยใช่ไหม ก็เช่นกันบางคนในสายตาเราอ่ะนะฮะ อาจจะกระทำเพราะอะไรอ่ะเพื่อประชาชน เพื่อประเทศชาติไหมหรืออะไรไหมก็จำเป็นจะต้องใช้อำนาจเผด็จการ หรือว่าเบ็ดเสร็จหรือว่าเผด็จศึก นะฮะเพื่อไม่งั้นไปต่อไม่ได้ไง นะแต่ใช้เสร็จ ก็ต้องฆ่าโคถึก ใช่ไหมเสร็จศึก ก็ ฉลองกันดิ ฉลองใหญ่ ก็ หาอะไรไม่ได้ก็ จัดหนัก ครับ วัวหันหมูหันฉลองกัน ไม่ว่าไม่ถือจะโง่ไม่โง่ไม่รู้ หรือบุญคุณกันหรือเปล่าไม่รู้ ตามใจ นะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อ ล่าสุดนักศึกษาม็อบไม่เลิกครับไม่เอานายกไม่เอาเผด็จการไม่เอาคสช.นะว่างั้นนะเขาก็ว่างั้นนะเพราะข่าวล่าสุดเป็นเช่นนั้น ก็ใจผมกลัวอย่างเดียวนะคือประชาชนดันเลือกกลับเข้ามาใหม่นี่แหละนะ เสียงไม่ปิ่มน้ำนะ เผลอๆก็เรียกเข้ามาแล้วเสียงไม่ปิ่มน้ำล่ะเขาจะยอมรับกันได้ไหมนะผมก็กลัวตรงจุดนี้แหละแล้วมันจะมาอีรอบสองนะสิคือก็ไม่เอาไม่เอาคนนี้มันเข้ามาใหม่กูก็ไม่เอาได้ถามประชาชนส่วนใหญ่กันหรือยัง นะครับก็ให้การเลือกตั้งเป็นการพิสูจน์ นะครับ ส่วนบางทีง่ายๆก็เล่นเกมง่ายอย่างที่พูดนั่นแหละ ก็เอาออกไปซะง่ายๆยกให้ไป นะ ผมเคยเห็นตัวอย่างแล้วล่ะ นะครับเคยเห็นตัวอย่างนะครับทักษิณนะเมื่อก่อนแน่มากเลย แล้วก็โอเคมากเลยนะแล้วก็เชื่อมั่นในประชาชน ตรงผมชอบตรงจุดนี้แหละ นะครับถึงแม้ว่ามันน่าจะรำคาญหรืออะไรแต่จริงๆมันก็จะเหมือน แพ้ภัยตัวเองด้วยนะแต่ว่าประชาชนก็ยังศรัทธาตรงจุดนั้นอยู่ ก็บอกว่ายุบสภานะครับ งั้นผมยุบสภาเลยก็แล้วกันนะครับแต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังเรียกว่า ให้โอกาสไง นะครับนอกนั้นก็ฟ้าดินจะลงโทษเอง ครับ ไม่ยาวต่อนะ เพราะว่าดีก็ส่วนดี เลวก็ส่วนเลวสิ่งที่ทำไม่ดีสุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองก็ตามนั้นไปนะครับ โอเคเอาแค่นี้ก่อนไหม นะฮะเดี๋ยวมันจะยาวแต่มันโอเคนะถ้าเป็นไปได้นะจะเลือกทอนเลยนะฮะเข้ามาเป็นนายกนะผมก็ว่ากันไปนะเสียดายทำตัวเองก่อนนะครับ อดนั่งเลยนะฮะ คนเก่งมีนะฮะแต่เขาทำธุรกิจนะมีหุ้นนะครับจึงไม่สามารถเป็นนายกได้นะมีธุรกิจของตัวเองเดี๋ยว มันก็ลามกันอีกนะและสุดท้ายพวกนักธุรกิจทำธุรกิจเขาก็จะบริหารเอื้อพวกเดียวกันด้วยแล้วก็เอื้อธุรกิจตัวเองด้วยนะอยู่ดีนะแต่สิ่งที่จะได้มาคืออะไรล่ะปะครับ สิ่งที่จะได้มาคือประเทศชาติเจริญด้วยเศรษฐกิจครับ นะฮะ ถูกไหมครับเพราะเขาเก่งบริหารนี่ นะฮะค้าขายนี่แต่อาจจะเอื้อประโยชน์หน่อย คุณจะยอมรับไหมล่ะตัวอย่างเก่ามีนะ ฮะ แต่ที่แน่นะคนมีงานทำครับเจ้าสัวรวยเอารวยเอานะฮะวินวินป่ะนะวินวินเปล่าเพราะเจ้าสัวรวยเนี่ยก็ ประชาชนก็มีกินมีใช้เอาไหมล่ะและทุกคนก็จะรัก นะรักนายทุน นะฮะ จากทีมเกียรตินายทุนนะเพราะอะไรฮะความจริงก็คือถ้านายทุนน่ะเจ๊งนายทุนตายเนี่ยหรือไม่ค่อยมีนายทุนน่ะคนจนจะตายเอา คนจนส่วนใหญ่ ชอบที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือนครับ แล้วก็มีสวัสดิการครับ ง่ายๆกินอยู่ไปวันๆให้ได้เขาคิดแค่นั้นและอยู่แค่นั้น ถูกต้องครับ เพราะส่วนใหญ่คนจนก็ยังเยอะอยู่โรงงานก็เจ๊งกันเยอะ ถูกไหมฮะ ยังไงก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ถ้านายทุนหรือเจ้าสัวไม่มี คนงาน เขาก็อยู่ไม่ได้เช่นกันนะครับ ก็อยากให้เจ้าสัวซีพีนะครับเป็นผู้บริหารนะครับ ก็ได้ข่าวว่าเก่งนะผมก็ชงไป นะอดีตประชาชนมอง อีกคนหนึ่งตอนนั้นสมัยนั้นคือเจ้าสัวอมตะนะครับ ก็คือนักข่าวก็เชียร์ด้วยนั่นแหละยุคนั้นก็เป็นช่วงรอยต่อด้วยไม่รู้จะให้ใครเป็นหรือว่าถัดจากทักษิณ นะครับแต่ว่าเสียดายนะเพราะเขาไม่เล่นการเมืองครับ เขาบริหาร เงินบริหารธุรกิจบริหารนิคมอมตะดีกว่านะครับ ยังไงก็ต้องดูต่อไปนะฮะ ผมก็ยังมองหาเล่าปี่หรือโจโฉไม่เจออยู่ดีนะครับก็เลยไม่รู้จะเลือกใครดี นะครับไม่แน่อาจจะเป็นหมอเหวงเหรอ อนุทินไหม นะฮะ หรือว่าบิ๊กป้อมดีนะฮะเพราะว่าเขาเป็นคนน่ารักครับถึงแม้จะมีนาฬิกาหรือแหวนหรูๆก็ตามนะ จะใช่ไม่ใช่ของเขาแต่ใส่ละเท่ฮะ นะจริงๆบิ๊กป้อมเป็นคนน่ารักนะครับอ้วนๆตุ้ยๆดูเป็นโดเรมอนดี นะครับดูเป็นหมีภูดูเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะฮะถ้าคุณรู้จักบิ๊กป้อมนะครับคุณจะรู้จักว่า คนอายุเยอะอย่างนี้นะฮะ เขาก็น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับดราม่ากันเข้ามาครับ <laughs> เพราะคำนี้ทำคนตายไปเยอะแล้วใช่ไหมฮะนะจัดมา <laughs> น่ารักนะครับ <laughs> แต่ผมชอบอนุทินมากกว่านะครับ อนุทินร้องไห้นะฮะอนุทินร้องไห้ขอโทษเพราะต่างประเทศ ด่าและบอกว่าอ้าวบังคับให้ฝรั่งใส่ หน้ากากอนามัยทำไมใช่ไหมหลังๆเดี๋ยวจะสำนึกครับ ไม่ได้เข้าข้างนะแต่ว่าตลกอนุทินร้องไห้ไม่รู้อีกว่าฝรั่งเขาไม่ใส่อยู่แล้วหน้ากากนะปล่อยมันตายไป อ๋ออีกคนครับผมชอบฮะน่ารักครับ นะ ไอ้บ้าไอ้หมูอ้วนไอ้ เพนกวินนะฮะแม่ไอ้หมอนี่ มันน่า จับไปให้สาวๆลุมทึงเนี่ยมันจะได้มันเหมือนพวก หมูตกมันน่ะมันระบายอะไรไม่ออกมันมาออกในรูปแบบการเมืองนี่แหละนะครับ โอเคเอาแค่นี้ก่อนใครสนใจก็เข้ามาในห้องการเมืองนะฮะ สรุปก็คือขำๆกับตรงนี้เลยพ่อแม่ชวนไปดูกินข้าวที่หน้าทีวีนะ สุดท้ายจบลงที่ว่าอ้าวลามมาถึงลูกถึงกูพ่อแม่กูเป็นสลิ่มซะงั้นนะฮะนั่น ขำๆกันไป โอเคครับขอบคุณครับ อ๋อเดี๋ยวแถมนิดนึง มันก็ยังมีคนบ้าคนมั่วคน เรียกว่าไงดี ช่างมาเถอะแต่มันก็เป็นเสียงหนึ่งที่ดูน่ารักอยู่นะฮะซึ่ง เรียกว่าไงดี ไม่มีเหตุผลใช้แต่อารมณ์หรือเปล่านะครับ ผมตีตาผมเป็นสลิ่มซะงั้นนะผมเป็น สาคูนะฮะนี่เลย ลกแชทว่ะนะมีแต่พวกสลิ่มแก่ๆรำคาญนะหลงมาอยู่ได้ไงวะเนี่ยนะสงสัยลืมสแกนสมาชิกแต่ละคนแน่เลยเรานะ ห้องนี้เข้าได้ทุกคนฮะ นะครับเพียงแต่ว่าอย่าแยกสีผิวสิครับเป็นคนอะไรกันแล้วตอนนี้เป็นคนที่แบ่งแยกสีผิวกันแล้วเหรอเป็นคนแบ่งแยกชนชั้นกันแล้วเหรอดูถูกกันแล้วเหรอ นะครับ คิดดูว่าคนเป็นอย่างนั้นคุณมีนิสัยเช่นไรใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลเหรอ นะครับ ขอบคุณครับ